ขออนุญาตเรียนพี่น้องทุกท่านอีกครั้งนะครับ ต้องก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณ ทาง กองทุนนะครับหรือว่าทางผู้ที่เกี่ยวข้องได้ตัดสินใจ มอบรางวัล ให้กับ ทางตัวผมนะฮะซึ่ง เขียน บทกวีที่ใช้นามปากกาว่าบัวงามน้ำใสนะครับที่จริง ก่อนหน้านี้ก็เคยเขียน เรื่องสั้นแล้วก็เขียนบทกวี มาก่อนหน้านี้ใช้นามปากกาอื่นนะใช้นามปากกาว่าทองอินมาบชะอำนะครับแต่เมื่อสักประมาณ 20-30 ปีที่แล้วนะจนกระทั่ง มาตอนหลังเนี่ยใช้ชื่อว่า บัวงามน้ำใส แล้วก็ จริงๆแล้ว ต้องขอบพระคุณ ทีมงานทั้งหมดแล้วก็รวมทั้งตัวพี่ทองแถมที่ได้มีส่วนสำคัญในการที่ ทำให้แวดวง ศิลปวัฒนธรรม โบราณคดีหรือว่าประวัติศาสตร์แล้วก็ วงวรรณกรรมเนี่ย มันขับเคลื่อนวงล้อต่อไปด้วยการที่สร้างคนรุ่นใหม่ นะครับขับเคลื่อนด้วยความมานะพยายาม ในทุกๆวิถีทางโดยอาศัย จิตวิญญาณของตัวของคุณทองแถมเองหรือพี่ทองแถมเองในการที่ แลกมาด้วยซึ่งคุณค่า ที่มีความสำคัญต่อประวัติศาสตร์และก็วรรณกรรมของเอเชียนะครับที่จะพูดไปแล้ว จีนแผ่นดินใหญ่หรือประเทศจีนนั้นมันมีความเป็นมาที่ยาวนาน มากนะถ้าเทียบกับหลายๆอารยธรรมบนโลกนี้จีนเป็นอารยธรรมที่เก่าแก่มากนะครับประเทศไทยเราเนี่ยก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่ถ้าเรียกว่าเทียบกับ ประเทศจีนแล้วเนี่ยมันเหมือนกับพระอาทิตย์กับหิ่งห้อยด้วยซ้ำไปนะครับแต่ คุณค่าของวรรณกรรมไทยก็ไม่ได้ด้อยไปกว่า วรรณกรรมต่างประเทศ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ผมก็ยังเห็นว่าการที่จะต้องอนุรักษ์ขนบประเพณีหรือวิถีวัฒนธรรม ของประเทศไทยนะฮะของบ้านเราเนี่ยให้มันคงอยู่ในสังคมไทยก็เป็นสิ่งที่จำเป็น เพราะว่า ประเทศไทยมันเป็นลักษณะประเทศที่มีพลวัตสูง การรับมือกับวัฒนธรรมต่างประเทศเนี่ยมันก็บางทีมันก็ รับได้ไม่ค่อยดีนักเพราะฉะนั้นเนี่ยการถูกกลืนวัฒนธรรมก็ดีหรือการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมก็ดีเนี่ย มันอาจจะเกิดขึ้นง่ายๆได้ง่ายมากและคนรุ่นใหม่เองเนี่ยที่จะให้ความสำคัญหรือความสนใจกับ วัฒนธรรมวรรณคดีประเพณีไทยมันก็น้อยลงน้อยลง นะครับสิ่งที่ทางกองทุนทำอยู่หรือสิ่งที่ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้พยายามที่จะ ดำรงไว้เนี่ยผมว่ามันเป็นคุณค่านะครับที่อยากจะให้เราส่งต่อไปเรื่อยๆถึง ชนรุ่นใหม่และคนรุ่นหลังนะครับว่า ให้เห็นคุณค่าของศิลปวัฒนธรรมไทยแล้วก็ยังสืบทอดและรักษาเอาไว้นะครับ ปัจจุบันนี้คนที่เขียนบทกวีหรือคนที่เขียนบทประพันธ์ แบบนี้เนี่ยมันอาจจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็ ถ้าหากไม่มีกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มเราที่ในลักษณะที่พยายามที่จะ รักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้มันก็อาจจะสูญหายไปผมก็มองว่า อยากจะให้ พลังของการ สืบทอดหรือความศรัทธาในศิลปวัฒนธรรมมันอย่าเพิ่งมอดไหม้ไปโดยเร็วแล้วก็ยังคงอยู่ต่อไปนะครับชั่วกาลประวัติศาสตร์นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ ผู้ที่ได้มอบรางวัลนี้ให้กับทางผมและผมก็อยากจะ มอบรางวัลนี้ให้เป็นเกียรติประวัติให้กับพี่ทองแถม นาถจำนงซึ่งได้ ล่วงลับไปแล้วนะครับ มี จริงๆแต่งกลอนไว้นิดหนึ่งนะครับก่อนที่จะมาวันนี้ก็ ถือโอกาสเขียนกลอนถึงการเสวนาวันนี้ไว้2บทนะครับเดี๋ยวขออนุญาตอ่านให้ฟังนะครับ บทกวีบทนี้นะครับเป็นกลอนแปดนะครับชื่อว่าเสวนานะครับ เสวนาประสาพี่น้องพ้องเพื่อน เสมือนรวมดาวพลายพกายจรัส ดังทาบทองผ่องแผ้วนพรัตน์ แถมสัมผัสไออุ่นแห่งสุนทรี แถมสัมผัสไออุ่นแห่งสุนทรี เพียงผาดนาฏฤทัยในสุภนิมิต จำนงจิตมุ่งมั่นวันสดสี คือแสงอันโชติช่วงห้วงใจกวี จึงปัตภีรำลึกค่าแห่งนาดอนครับ
ขอบคุณครับผม
ในนี้ก็จะมีชื่อทองแถมนาถจำนงและโชติช่วงนาดอนอยู่ในกลอนบทนี้เดี๋ยวผมจะส่งไปให้ ทางท่านมหาเอาไว้
ครับผม
นะครับขอบคุณมากครับ
ก็จบพิธีการอย่างจริงจังแล้วครับ